คำถามนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าปักธงเนี่ยจะกลับมาแบบไหนอีกครับ
ทั้งหมดนี่นะครับจะกลับมาในกิจกรรมของฟรี
อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งด้วยนะ
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in dot th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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  สวัสดีครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ วันนี้เป็นเกียรติกับผมมากที่ จี เอ็ม นะครับ สละเวลาแล้วก็ว่างที่จะมาคุยกับผมแบบสดๆเลยเว้ยคุณผู้ชม เออ จี เอ็ม เขาจะเข้ามาคุยกับผมอะครับ แล้วผมก็เลยได้ทำการถามเพื่อนๆใน Fanpage นะครับว่าเฮ้ยอยากให้ผมอะถามอะไร จี เอ็ม บ้างนะครับนี่นะครับเพจนี้นะครับ stream อยู่นะโปรโมทนิดหน่อยแล้วกัน ผมก็ได้ถามเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าอยากให้ผมถามอะไร จี เอ็ม บ้าง ผมก็ได้คัดสรรคำถามมาแล้วนะครับตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอ จี เอ็ม เข้าเกมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเชิญมาแล้วก็ถามเลยนะครับแบบสดๆเลยตัวจริงแน่นอนนะครับอุ้ย จี เอ็ม on แล้วครับเชิญเลยแล้วกันเขาน่าจะว่างแล้วล่ะเดี๋ยวผมเปิดไมค์ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ จี เอ็ม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ จี เอ็ม ที่สละเวลามาคุยกับผมในวันนี้นะครับวันนี้นะครับ จี เอ็ม ผมมีคำถามจากน้องๆมาถาม จี เอ็ม นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับ จี เอ็ม จี เอ็ม พร้อมไหมครับ
ครับ
ในฐานะที่ผมเป็นคน stream เหมือนกันนะ จี เอ็ม จี เอ็ม คิดยังไงบ้างครับกับการที่เราต้องแปลไทยให้เป็นไทยเนี่ยเช่นไอเฮียอย่างเงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างนะ
ไอเฮียคืออะไรเอาเวลาไปเรียนภาษาไทยน้องจะได้ดูแบบฉลาดฉลาดขึ้นมานิดนึงนะ
โอเคครับ จี เอ็ม ตอบได้ซึ้งมากผมก็คิดแบบเดียว จี เอ็ม เหมือนกันอะผมก็ต้องมานั่งแปลไทยให้เป็นไทยเหมือนกันในเวลาผม stream เนี่ยเหมือนรีบเขียนจัดอะกลัวผมไม่อ่านมั้งคำถามที่สองนะครับ จี เอ็ม ในฐานะที่ผมเชียร์แมนยูเหมือนกันแล้วมีคนมาพิมพ์ว่าแมนยูกากเนี่ย จี เอ็ม คิดยังไงกับพวกนี้ครับ
ทำไมต้องมีคนมาพิมพ์แบบแมนยูกากแมนยูกากอะคือแบบว่าก็ก็อยู่ที่หนึ่งอะนะก็ไม่ได้อยากคุยอะแต่ว่าถ้าเกิดมาพิมพ์ว่าแมนยูกากแล้วทีมที่มันอยู่ใต้แมนยูเนี่ยคือแบบกากกว่าแมนยูหรือว่าอะไรอะฮะคือพิมพ์อะไรช่วยแบบว่าดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนนะให้ตัวเองขึ้นมาแซงก่อนแล้วค่อยมาพิมพ์คือมาพิมพ์วันนี้เนี่ยมันจะดูแบบเหมือนด่าตัวเองอะคือกากยังได้ที่หนึ่งอะแล้วที่เท่าไหร่อะที่สี่อย่างงี้กากกว่าที่หนึ่งนะอ่าพิมพ์อะไรก็ใจเย็นหน่อยนะรอชนะแล้วค่อยมาพิมพ์
<laughs> ถูกใจผมมากๆเลย จี เอ็ม รอบนั้น จี เอ็ม จะเอาปี๊บมาขายอ่ะผมนี่กากลั่นเลยนะที่ลิเวอร์พูลแพ้ คำถามที่สามเลยครับ จี เอ็ม หมัดน้ำแข็งตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วแล้วถ้ามาเนี่ยจะมากี่เพชรครับ
หมัดน้ำแข็งสามารถเป็นเจ้าของได้เพียงแค่เก้าเก้าเพชรเท่านั้น
โอ้โหถูกจัดเลยคุ้มมากๆเลยนะครับ จี เอ็ม อย่างนี้คนชอบเยอะเลยโอเคครับ จี เอ็ม คำถามที่สี่เลยนะครับชุดพระที่ จี เอ็ม เอามาขายเนี่ยเห็นเขาว่าใส่สบงแล้วทรงพลังจริงไหมครับเหยียบไฟไฟไม่ไหม้
ถ้าเราไปเดินกองไฟก็น่าจะไหม้อยู่ครับ
เอาสรุปไม่นะครับ
ครับ
โอเคครับ จี เอ็ม คำถามที่ห้านะครับอันนี้ผมอะอยากรู้มากเลย จี เอ็ม มีแฟนยังครับ
ไม่
โอ้ โอ้ จี เอ็ม ผมงอนแล้วนะผมไม่ซื้อของที่ จี เอ็ม มาขายแล้ว
ไม่ต้องซื้อไม่ได้บังคับให้ซื้อเกมเขาให้เล่นฟรีไม่อยากซื้อไม่ต้องซื้อดิวาย
โอ้ โอ้โห จี เอ็ม ไม่ง้อผมหน่อยเลยเหรอโอ้เศร้าอ่ะโอเคคำถามที่หกเลยนะครับ จี เอ็ม คำถามนี้สำคัญมากๆเลยนะครับถ้าปักธงเนี่ยจะกลับมาแบบไหนอีกครับ
ทั้งหมดนี่นะครับจะกลับมาในกิจกรรมของฟรีนะครับ
โอ้ เด็ดลูกถ้ามัน จี เอ็ม ใจดีไงจะกลับมาของฟรีจริงเหรอเฮ้ยผมรอเลยผมรอเลยบอกวันผมก่อนนะผมจะได้เตรียมตัวจะได้แบบมา on Free Fire คนแรกของเซิร์ฟเลยวันนั้นนะคำถามที่เจ็ดแล้วนะคำถามนี้จะยาวหน่อยนะครับแต่ผมขอแค่คำสั้นๆจาก จี เอ็ม ก็พอว่าจะกลับมาแบบไหนคำถามที่เจ็ดก็คือช่วงนี้ได้ข่าวว่าจะแจกเพชร เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฟรีจริงปะครับ
ฟรีนะครับ
โอ้โหดีใจแทนน้องๆจังเลยแล้วหมวก F จะกลับมาไหมครับ
กลับมานะครับ
แล็กนาล็อกอ่ะจะกลับมาไหมครับ
กลับมาฟรีนะครับ
โอ้โหไหนบอกของแรงไงฟรีเลยเหรอเกินไปแล้วชุดแรงแดง เอ เอส สอง กลับมาขายไหมครับ
กลับมา
ดูของเก่ากลับมาแล้วหมัดไฟอ่ะคนรอนานเหมือนกันนะยังไม่มาสักทีเนี่ย
ฟรี
แจกฟรีเลยเหรอเฮ้ยนี่มันช่วงลดแลกแจกแถมปะเนี่ยแล้วพวกของในขั้นที่ผ่านมาแล้วจะกลับมาขายอีกไหมครับ
กลับมา
โอ้โห ทุกคนปลื้มอย่างนี้เกมก็ไม่มีของแรแล้วครับ <laughs> อย่าเรียกเลยของแร <laughs> อ่ะอีกแล้วอันแล้วชุดไซตามะที่ จี เอ็ม เพิ่งบอกว่าแรเนี่ยจะกลับมาไหมครับ
กลับมาฟรีนะครับ
โอ้โหเฮ้ยกลับมาฟรีเลยเหรอโอ้ผมช็อกช็อกแทนคน ช็อกแทนคนเติมเลยจริงๆกูก็เติมด้วยนะไอ้สัตว์ ทีหลังจะบอกนะว่าแรผมจะได้ไม่ต้องซื้ออีกอ่ะไหนๆจะมาละเจนอสด้วยอ่ะกลับไหมโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ
กลับ เก้าเก้าเพชรเท่านั้น
โอ้โห โอ้เสียตังค์ไปตั้งเยอะเก้าสิบเก้าเพชรท้อแทนเลยเจมเออเลขอย่างหนึ่งผมชอบมากเลยผมอยากได้มากเลยเจมล่มวันทูคอจะเอามาขายในร้านค้าเหมือนเสื้อเอซุสไหมครับ
กลับมาฟรี
ฟรีเลยเหรอขายก็ได้ผมให้ผมอยากได้อันเนี้ย
ฟรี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 
โอเคโอเคฟรีก็ฟรีโอเคครับเจมคำถามที่แปดต่อเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ยาวไปหน่อยอันนี้สั้นๆแล้วคำถามที่แปดช่วงนี้ผมปากจัดด้วยครับคือผมเนี่ยซ้ำศพเป็นว่าเล่นเลยจนแบบว่าง่ายปากดีด้วยอ่ะเอออยากปากแตกครับทำไงดีครับ
ไม่ยากครับน้องเดินไปปากซอยหาวินมอเตอร์ไซค์หรือใครที่แบบว่าเขาดูแบบอ่าเป็นคนอารมณ์ร้อนนะด่าเขาไปสักทีหนึ่งนะแล้วน้องอาจจะได้แตกมากกว่าปากนะ
อ๋อโอเคครับแนะนำดีมากเลยครับเดี๋ยวผมลองทำดูคำถามที่เก้าเลยนะครับ
นะ
จี เอ็ม จี เอ็ม ตั้งใจตอบนะครับนี่เป็นคำถามที่สำคัญมากๆกับคนที่กำลังเล่นเกมอยู่ในตอนนี้นะครับผมอยากรู้ว่าตอนนี้เกมจะปิดวันไหนครับ
ตั้งแต่วันที่สามสิบจนถึงวันที่เจ็ดนะครับ
โอ้โหปิดไวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับ จี เอ็ม ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับจบคลิปนี้ไปอ่ะ เอฟ เอฟ ซี พี เอส ผมเนี่ยจะหายไหมครับฮะไม่นะ
ไม่
จี เอ็ม พูดแล้วนะเย้ไม่หายเว้ยวู้ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาถามแทนเพื่อนๆแล้วนะครับที่เพื่อนๆคอมเมนต์ในเพจนะครับผมก็ได้เอามาถาม จี เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดมี อี พี ถ้าคลิปนี้ถึงสักล้านวิว ต้องถึงล้านวิวนะ เพราะว่าคลิปแม่งเสี่ยงเกินกลัวโดนแบน ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงล้านวิว เดี๋ยวผมมาทำ อี พี สอง กับ จี เอ็ม อีกนะครับ เพราะว่าคนคนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ คือกว่า จี เอ็ม จะหาเวลามาคุยกับผมได้อะนานมากนะครับ เพราะเขาไม่มีเวลานะ เขาโมแก้ไขระบบที่กำลังแบบบั๊กเยอะแยะมากมายของเกมนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณ จี เอ็ม อาโตะด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค จี เอ็ม แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ แล้วชุดแรงแดง เอส เอส สอง อ่ะ ขายไหมครับ
กลับมาครับฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิ
กลับมา แล้วชุดแรงแดง เอ เอส สอง ขายไหมครับ เขียนดีเนี่ย
ขายไหมครับแต่ตอบกลับมาครับ
เออเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเนี่ย กลับมาไหมครับเนี่ย
อ่ะ
แล้วแรงแดงและเอาใหม่ แล้วแรงแดง เอส เอส สอง
ชุดชุด
แล้วชุดแรงแดง เอ เอส สอง กลับมาขายไหมครับ
กลับมาครับ
ยิดด
เดี๋ยวู
อ่า
เดี๋ยวว่าไงนะเอาจะกลับมาขายไหมครับ
กลับมาไหมครับไม่ดีกว่า อ่ะ ง่ายๆเลย กลับมาไหมครับ แค่ แค่กลับไม่กลับอ่ะ เออ
อ่ะ
แล้วชุดแรงแดง เอส เอส สอง จะกลับมาไหมครับ
กลับมาครับ
เย็ดดู ของเก่ากลับมา